Skibidi อยู่ไหน Skibidi อยู่ไหนไหนเอาน้องแม็ก
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นไหนเล่นเอาช่วยกัน
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
Skibidi Toilet อยู่ไหนเอา
เจ๊ มาช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน หมดยังหมดยัง หมดไหม
บอกแล้ว
หมดแล้วอ๋อถ้ามีก็เรียกพ่อนะ
เฮ้ย
อ่ะยังไม่หมดแล้วเอา
หมด
หมดแล้ว ไหนวะหมดเร็วจัง บังคับให้ใส่กระเป๋า Skibidi ด้วยที่ไหนได้
พ่อจะอย่างนี้ใช่
ใส่ไม่ได้มันอันเล็กไปมึงกระเป๋าเด็กอนุบาล บังคับพ่ออีก ไป Skibidi Toilet มาเหรอ นี่มันคือกระเป๋า Skibidi Toilet เหรอมันใส่ได้ครั้งเดียวมันอันเล็กเนี่ย พอแล้วลบเร็ว Skibidi อยู่ไหนเร็วลบหนีเร็วเร็ว
ดีเลย
เร็ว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 เอา
โอ้ยโอ้ย
เร็ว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 น้องแม็กออกไปทำไมอะออกไปก็เจอ Skibidi Toilet อุ้ยเราเจออาวุธแล้วอาวุธที่เอาไว้ต่อสู้กับ Skibidi Toilet ลุยมันเลย
ดูมันเลย
ต้องเล่นกับโลกนะเรา โอ้ยสายตูดด้วยสายตูดด้วยดูดิเอามายังอ่ะ นี่คือกระเป๋า Skibidi Toilet เหรอเนี่ย โอ้ยเริ่มมันมาเยอะแล้วเราสู้ไม่ไหวแล้วกลับเข้าฐานทัพแล้วก่อน ไปไหมน้องแม็กกลับเข้าฐานทัพแล้วก่อนตัวมันใหญ่มากเร็วหนีเร็ว
เร็ว
กลับเข้าฐานทัพแล้วก่อนเร็ว
ข้าทำเร็วก็แล้ว
ฐานทัพเราอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนไปเร็วคิดหนีเร็วหนีเร็วเอ้ยไปเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว เร็วเร็วเย้
เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ต้องหนีต้องเล่นกับลูกนะเนี่ยดู ต้องเล่นกับลูกนะ ต้องเล่นกับลูกเนี่ยลูกบังคับให้เล่นเลยเนี่ยหนีฐานทัพเราอยู่ข้างบนเย้เราหลบแล้วหลบแล้วเราหลบ Skibidi ได้แล้วน้องแม็กเฮ้ยเฮ้ยทำไงดี
เย้
ทำไงต่อดี เฮ้ยเราหลบได้แล้วทำไงต่อดีทำไงต่อดีทำไงเอา
เฮ้ยตอนนี้
ทำไงต่อดีเราต้องหลบมันก่อนใช่ไหมเราต้องหลบก่อนเฮ้ยเร็วหลบก่อนหลบก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็ยังมีสิ่งที่เขายังไม่มาอีกแล้ว
แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่จัดการ Skibidi แล้วดูสิดูสินั่นเสียงแม่ลงมาแล้ว ใช่ป่ะแม่มายัง ไปเร็วไป
เร็วเร็วเร็ว
ไปลงเร็ว
เร็วมา
ไปเร็ว Skibidi มาแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว Skibidi Toilet มา
เร็
เฮ้ย เฮ้ยรอพ่อด้วยเฮ้ยรอพ่อด้วย เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็ว
นี่ลุยลุยมันลุยมันลุยมัน
เร็ว
ลุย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 รอพ่อด้วย
เร็ว
Let's go รอพ่อด้วยรอพ่อด้วยรอพ่อด้วยเย้ช่วยด้วยรอพ่อด้วยเฮ้ย
พ่ออยู่
มาแล้วมาแล้ว Skibidi Toilet มาแล้วเอ้า เอ้าแม่หายไปไหนอะ เฮ้ย อาจอดรถเสร็จไปไหนวะ เฮ้ย Skibidi อ้าวอยู่นี่โอ้ไอ้นี่มันก็ทะลึ่งเออน้องแม็กแม่อยู่ไหน
อยู่ตรงนู้น
อ้าว Skibidi Toilet มาแล้วเนี่ยต้องเล่นกับมันเนี่ยดูสิ
อยู่ตรงนู้นน่ะ
หาเจอยัง Skibidi Toilet จับไปหรือเปล่า ฮะหาเร็ว ดูสิ โอ้มันบังคับพ่อให้เล่นด้วยดู
ไม่ใช่แม่อยู่นี่
อ้าวแม่อยู่ไหนแล้ว จัดการมาแล้วยังอ้าวเจอแล้ว เร็วไปเร็ว Skibidi Toilet
แม่จีนี่มา
เอาช่วยกันยิงลูกเอา
แม่
หน้ามาโพด
ยิง ช่วยกันยิงลูกปิ้ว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 มันจัดการเราจะตามมันหมดแล้วเรากลับเข้าฐานทัพแล้วเถอะเร็ว
อยู่
พอจะไปทำงานแล้ว
ก็มันไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
เอายังมีอีกแล้วเอาลุยมันปิ้ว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 
เร็ว เร็ว
กางเกงลูกอ่ะมาอยู่นู่นน่ะ
แค่นี้กันนะ